มาค่ะทุกคนมาเอาแตงกวานะคะ ลูกใหญ่มากเกินไปก็ ไม่สวยนะคะ จะเปรี้ยว
ไม่ได้ดอกอันนี้เนาะ
ได้ นี่ก็ได้อยู่พี่แจ๊บ
เล่นเธอไม่เป็นมัน ยิบยิบกันนั่นเหลือไม่เป็นบุกหน้าโม้มีน้ำดิ
ผันเนียนไม่สวยถ้าเดี๋ยวมันก็อันนู้นแล้วอันพันนั้นมันเดี๋ยวมันก็อันนี้แล้ว
ฮะ
ต้องเอาลูกที่ว่ามัน เคี้ยวเคี้ยวเถอะมันเนี่ยพันนี้เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่นี่เห็นไหม
อ่า
อืม
นวลใช่ไหม
มันดีเปรี้ยวๆข้างในเวลามันในนู่นเนี่ยเนี่ยได้เนี่ย
อ่ามาดีอ่ะ ได้ดอก
ได้หรือปะ
ไปการที่อยู่ไหนวะ
ผักชียึดนะคะ
ว่านี้
ไม่เอาอันใหญ่เนาะ
เออเหรียญให้ไว้คิดก่อนไอ้นี่ยังไว้ไหม
ฮะ
นี่ไอ้ตาลาเนี่ยนี่
นี่ได้ นี่นะคะวันนี้ทุกคนมาหาเลือกผักนะคะ ผักสวยๆสดๆใบกะหรี่เหรอ
เออไปกันอยู่ไหนวะ เออ
เดี๋ยวนะใบกะหรี่ อันนี้ถั่วงอก
ไม่งามเลยเนาะ
ไม่สวย
งามเลย
ลูกชิ้น
แบบนี้
นะคะนี้นะคะอันนี้
อร่อยเลยพี่เจอพันนี้ดีวะไปต้นแค่นกกระทา
ผีซิดอยากกินอยู่นี่อันนี้
นกกระทามันจะกินมันไม่หรอก
เจี๊ยบแด้อันนี้โอ้สบายเจี๊ยบ
แค่มาจอกเกอร์ไม่มีหลักสีใช่ไหม
น้ำโอ้น้องน้ำกะทิเราก็ใส่น้ำตาลเองได้นี่เบอร์โอ้น้ำกะทิตรง เนี่ย นี่
เอาไอ้ลูกน้อง
อันนี้ 5 เหรียญนี่เบอร์5 เหรียญ5
ลูกชีลูกชี ลูกชี
เหรียญนะคะทุกคน
ไม่ว่าไอ้นี่ มันยากขึ้นยากขึ้น เฮ้ยเราไปกาลีถูกไหมวะ ฮะแต่ว่า ไม่อยู่ไปกาลีวะ
ใบกะหรี่ไม่มีแต่ว่าอยู่ในร้านมีอยู่ถุงนึงไงพี่เจี๊ยบมันยังพอใช้แต่ว่าอยากให้ซื้อไปสำรองไง
แต่ว่าพี่พอใจผมไปตั้ง
มันใช้ไม่หมดหรอกแต่อยู่ไอ้นู่นกับนั้น ในปุ๊กที่ทำกับข้าวมันก็ยังเหลืออยู่แต่ว่า ไม่มีก็ไม่เอาแล้ว นะคะทุกคนมา Supermarket
มาเลยว่าอันนี้ถูกซอสลูกอันนี้ถูกซอสลูก
เป็นฟอง ไข่เค็ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เป็นซอส
ทางนู้นมีไหมพี่เจี๊ยบไม่มีเหรอ
ซอสกับมาม่า เนี่ยลูกหลับ
แม่แกซื้อตรงไหนอ่ะ
แต่บิลเลียนนั่นจะ ไม่ใช่นุ่มมือวันนี้
ไม่แต่ขึ้นแต่ว่านี่กินจน <laughs> กินแบบว่าท้องเสียไปเลยนะกินเยอะอัน ถ่ายทั้งคืน แต่ระบบขับถ่ายดีจังถ้าว่ามันอืดๆท้องนะกินเข้าไปตา นี่นะคะทุกคน ปลากระป๋องก็มีนะคะ มาหากาแฟแถวนี้กิน
ถ้าไม่มี
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เออ นี่กาแฟ
อันนี้ โอ้ โอ้ ไม่ กาแฟ 3 in 1 ไม่เอา ฉันกินกาแฟดำ
เออ นี่ 3 in 1 ระเบิดตรงนี้ นี่ว่ามีแบบไหน
อยู่ไหนแล้วอะพี่เจี๊ยบ โอเค ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
อ่ะ เย็นเย็น ครู ครู อยู่ในครู แบบเย็นๆ นะคะ แบบร้อนๆ ไม่ได้นะคะ เพราะเราทำงาน เนี่ยเหรอ วันก่อนน้องใหม่มันซื้ออะไรให้ นี่ไหมวะ เดี๋ยวดูก่อนพี่เจี๊ยบแป๊บนึง ครู เอาอันเย็นๆ นะคะ ทุกคน โอเค เราเจอเป้าหมายแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ